พบกับไทอั้ม9นิ้วอีกครั้งนะณตอนเย็นๆนะ เมื่อกี้ก็เนี่ย มีเด็กเฮอหมอยนี่ขับรถไอ้นี่มานะ ไอ้สัตว์ ดีมขับดีม รุ่นเก่าไอ้สัตว์ แปะสติกเกอร์ด้วย มากูกินดักแด้อยู่ไอ้สัตว์กินแล้วควยใหญ่ ผู้หญิงกินแล้วหีฟิต ปึงปังเลยไอ้สัตว์เอ้ยนะกะทิสดเลยยังกับหีเด็กอนุบาล รับประกันเลย ไอ้สัตว์ ที่ร้านมีอยู่สองอย่างไอ้สัตว์รวยเย็ดแม่เลยมีไอ้ดักแด้กับไอ้จิ้งหรีดไอ้สัตว์ บอกแมลงร้อยพ่อพันแม่ไอ้สัตว์ขายไม่ออกไอ้สัตว์ มีเขียดเนี่ย เขียดทอด มีตั๊กแตนเนี่ย ไอ้สัตว์มีแมงเขาเรียกเหี้ยอะไรวะ อีนูนนะอีนูนตัวใหญ่ มีแมงดาไอ้สัตว์แมงดาแพงจัดเลยรวยเย็นแม่ ไม่มีอยู่อย่างเดียวก็ลีไอ้สัตว์ แมลงร้อยพ่อพันแม่มีหนอนไม้ไผ่ไอ้สัตว์ หนอนตัวขาวไอ้สัตว์ หนอนแทะโลงอะ ไอ้สัตว์บอกแดกไม่ลงไอ้สัตว์พวกเจ๊งไปหลายล้านไอ้สัตว์ มีอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ยดักแด้เนี่ย เขาเชื่อกูไงไอ้สัตว์เขาบอกกูบอกอะเนี่ย บอกไอ้น้องนี่นะ กินดักแด้นี่สิอันเนี้ย เอ็งอยากคุยใหญ่ไหมนะกูบอก นะ กูก็บอกอ่ะคราวนี้มันก็บอกนี่นะ ทำไงล่ะ นะ บอกนี่เดี๋ยวกูจะบอกเนี่ยไอ้น้องเนี่ย มึงเชื่อไหมเนี่ยกินดักแด้เนี่ยควยใหญ่นะ บอกจริงหรือพี่เนี่ยเด็กกลางบ้านกูเนี่ยมันก็อยากควยใหญ่เหมือนกูไง นะ คราวนี้เนี่ยไอ้สัตว์ มากันเป็นลุมไอ้สัตว์ทอดไม่ทันเลยเย็ดแม่ นี่แหละไอ้เด็กที่กูพูดถึงนี่แหละไอ้สัตว์ แม่งแปะสติ๊กเกอร์ข้างรถนะลูกไอ้เย็นแม่ ใช่ หีก็เลียทิ้งเฮียได้ไง บอกไอ้น้อง พี่อยากได้วะ พี่อยากได้สติ๊กเกอร์อันนี้วะ ไอ้สัตว์หาซื้อที่ไหนวะ ไอ้ที่มีรูปลิ้นเนี่ย แล้วตัวภาษาอังกฤษนะเขียนว่าหีเนี่ย มันโคตรเท่เลยไอ้สัตว์รถมันเนี่ยนะ บอกไอ้น้องเอามาจากไหนวะสติ๊กเกอร์เนี่ย แม่มันสุดเจ๋งดีว่ะ หีก็เลียทิ้งเหียได้ไงบ้าโอ้โหแน่นอนเลยไอ้สัตว์ บอกสติ๊กเกอร์เองนี่มันแน่นอนว่ะ แปะหน้ารถในเท่จัดไอ้สัตว์ มา ชอบใจไอ้สัตว์ หีก็เลียทิ้งเฮียได้ไงโอ้โห แล้วก็นี่ชอบใจไอ้สัตว์ หีไม่โหนกอย่าโบกรถพี่เนี่ยโอ้โหชอบใจจัดกูนั่นแหละไอ้สัตว์ ชอบใจ หีไม่โหนกอย่าโบกรถพี่เนี่ยโอ้โหแน่นอนเลย โคตรอร่อย อร่อยเลยสัตว์ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะเดี๋ยวมีอะไรมาเล่าให้ฟัง